คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องที่จะทำให้คุณรวย พร้อมจะเป็นเศรษฐีกันหรือยังคะสำหรับคลิปนี้จะมีเลขเด็ดสำนักเด็ดๆ ที่ทุกคนรอคอยอยู่ ก็คือเลขของอาจารย์นอตตี้และแอดรัชนกนะคะ พร้อมสถิติย้อนหลัง ถ้าจับจองที่นั่งกันแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ ไปเริ่มต้นจากเลขแม่นๆ อาจารย์นอตตี้นะคะ สถิติย้อนหลัง 5 งวด 16 สิงหาคมให้ 76 ออก 76 ลงล่างค่ะ 1 กันยายนเข้าที่เลขวิ่งเลข 9 นะคะ 16 กันยายนให้ 21 ออก 12 ขึ้นบนฟ้าค่ะ 1 ตุลาคมให้ 02 เข้าบน 02 นะคะ และล่าสุดงวดที่ผ่านมา 16 ตุลาคม 2566 ให้ 46 เข้า 46 บนฟ้าเต็มๆเลยค่ะ สรุปสถิตินะคะ 5 งวด เข้าเลข 2 ตัว 4 งวด เข้าเลขวิ่งทั้ง 5 งวดเลยค่ะ และสำหรับงวดนี้อาจารย์นอตตี้ก็ให้มาแล้วนะคะ 1 พฤศจิกายน 2566 ให้เลขวิ่งเลขเด่น 0 รัวๆเลยค่ะ ให้เลข 3 ตัว 078 และ 084 ให้เลข 2 ตัว 07 78 04 เน้นสุดๆเม็ดเดียว 08 80 นะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์นอตตี้จะเฮงๆ ปังๆ ในงวดนี้อีกไหม ซึ่งเลข 04 07 และ 08 ก็ตรงกันเลยกับเลขของแอดใต้ฟ้านะคะ ให้เด่น 0 รูด 0 มาเหมือนกันด้วยค่ะ 0 จะกลับมาไหมในงวดนี้ รอรุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยข้อมูลเลขเด็ดจากแอดรัชนก สถิติย้อนหลัง 3 งวด 16 กันยายน ให้ 21 ออก 12 ขึ้นบนฟ้านะคะ 1 ตุลาคมให้ 02 เข้า 02 บนเต็มๆเลยค่ะ 16 ตุลาคมให้ 49 น่าเสียดายมากค่ะ ออก 46 นะ เลข 6 กับเลข 9 เลข 9 กับเลข 6 มีปัญหากันตลอดเลย แต่ยังไงก็เข้าที่เลขวิ่งบนล่างเลยนะคะ เพราะแอดรัชนกให้เลขวิ่ง 4 ค่ะ สรุปสถิติ 3 งวด เข้า 2 ตัวทั้งหมด 2 งวด เข้าเลขวิ่งทั้ง 3 งวดเลยค่ะ สถิติยังสวยๆอยู่นะ มาดูงวดนี้กันบ้างค่ะ 1 พฤศจิกายน 2566 แอดรัชนกให้มาแล้วนะคะ ให้เลข 5 เด่นทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ให้เลข 2 ตัว 50 53 57 และ 58 ซึ่งเลข 50 ก็ตรงกันเลยกับเลขแอดใต้ฟ้านะคะ มาดูกันว่าเลขของแอดรัชนกจะทำผลงานได้อีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ